Grow into a place
ผมก็หวังว่าคุณจะเติบโต ขึ้น
where you don't just say, I trust the Lord,
ที่คุณไม่ใช่แค่พูดแต่ปากอย่างเดียวว่าฉันวางใจพระเจ้า
but you truly trust the Lord.
แต่คุณดำเนินชีวิตตามวิถีทางของพระองค์นั่นคือการวางใจด้วยสุดใจ
Good morning, everyone, and welcome to our Daily Gospel Truth.
อรุณสวัสดิ์นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ความจริงของข่าวประเสริฐ
If you have not subscribed to our channel, please do so.
ยังไงถ้าคุณยังไม่เคยกด subscribe ในช่องนี้เลยอย่าลืมที่จะกด subscribe ด้วยนะครับ
Because this channel is mainly to bring the Word of God to you.
เพราะว่าในช่องนี้จุดประสงค์ของเราคือการนำถ้อยคำของพระเจ้ามาแบ่งปันกับคุณ
And I believe that when you grow and get grounded in the Word of God,
และเมื่อคุณเองได้เติบโตอย่างรากลึกอย่างมั่นคงในถ้อยคำของ พระเจ้า
you will really, truly walk in what God has prepared for you.
คุณเองก็จะสามารถดำเนินชีวิตด้วยสิ่งต่างๆที่พระเจ้าทรงจัดเตรียมไว้ให้กับคุณได้
This month we are talking about a very, very important subject.
เดือนนี้ทั้งเดือนเราตั้งใจที่จะแบ่งปันในเรื่องที่มีความสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง
Knowing and living in the will of God.
คือการรู้และการดำเนินชีวิตตามความประสงค์ของพระเจ้า
I hope that you're always aware that our Heavenly Father has a will for our lives.
ผมก็หวังว่าคุณเองจะดำเนินชีวิตด้วยการรับรู้อยู่เสมอว่าพระบิดาบนฟ้าสวรรค์พระองค์ได้ทรงทำพินัยกรรมไว้ให้กับเรา
And His will is the best for us.
แล้วพินัยกรรมหรือความประสงค์ของพระองค์ที่กำหนดเอาไว้ตรงนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับเราเลย
God's desire for each one of us
พระเจ้าเนี่ยมีความปรารถนาให้กับเราแต่ละคน
is that we would know His will,
คืออยากให้เราทุกคนได้รู้จักถึงความปรารถนาความตั้งใจของพระองค์
follow His will, and live in His will.
ทำตามสิ่งที่เป็นความประสงค์ของพระองค์ดำเนินชีวิตด้วยความประสงค์นั้นเสมอ
Because as I mentioned yesterday,
อย่างที่ผมได้เอ่ยเอาไว้เมื่อวานนี้
all the best that God has for us is in His will.
ว่าสิ่งดีๆทั้งหมดเลยที่พระเจ้าได้ทรงจัดเตรียมไว้ให้กับเรานั้นก็อยู่ในความประสงค์ของพระองค์แล้ว
So yesterday we left off at Proverbs 3, 5 to 6.
เมื่อวานนี้เราก็ได้พูดถึงในข้อพระคัมภีร์สุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึงข้อ6
I want to go there again and talk about some important things.
ในเช้าวันนี้ผมก็อยากจะให้เราย้อนกลับไปดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อเราจะได้ไปดูความหมายที่มีความสำคัญในข้อนี้ด้วยกัน
Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways acknowledge Him, and He shall direct your paths.
จงวางใจในพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าและพระองค์จะทรงกระทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น
Now, yesterday we talked about the last part of verse 6.
เมื่อวานเราก็ได้พูดถึงส่วนสุดท้ายของข้อที่6กัน ไป
It says, God shall direct our paths.
ในภาษาอังกฤษฉบับนั้นบอกว่าพระเจ้าจะเป็นทรงเป็นผู้ที่นำวิถีทางของเรา
Another translation says like this,
อีกฉบับการแปลเล่มหนึ่งได้บอกว่า
and He will show you the right way.
และพระองค์จะเปิดเผยให้คุณได้เห็นเส้นทางที่ถูกต้อง
We don't have to stumble around in darkness trying to find the right path.
เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสะดุดหกล้มลงในความมืดเพื่อจะคอยค้นหาเส้นทางของตัวเอง
There is a way where we can position ourselves
มันมีวิธีที่เราสามารถอยู่ในตำแหน่ง
for God to direct our paths or show us the right way.
ที่เราจะเห็นว่าพระเจ้าเป็นผู้นำทางเราแล้วก็คอยบอกเราเปิดเผยในวิถีทางที่ถูกต้องกับเราเสมอ
There's some people who believe,
ก็มีบางคนที่เขาเชื่อ
right, that we have to, try so many jobs, so many different careers before we can find the right one.
ว่าเราจำเป็นจะต้องไปทดลองทำงานหลายๆอย่างก่อนหลายๆอาชีพก่อนเพื่อเราจะได้พบว่าจริงๆแล้วเราเหมาะกับอะไร
And that's possible. You can find your right path or career that way, yes.
ซึ่งตรงนั้นมันก็ไม่ได้ผิดไปซะทีเดียวคุณทำแบบนั้นคุณก็อาจจะพบแหละว่าตัวเองเหมาะกับอาชีพไหนงานอะไร
But there's a better way.
แต่มันมีวิธีที่ดีกว่านั้นด้วย นะ
And that's what we are talking about.
และนี่ก็คือสิ่งที่เรากำลังพูดถึง
When
อยู่
we take the posture as the Word of God teaches us,
ว่าเมื่อเราทำตามในสิ่งที่ถ้อยคำของพระเจ้าได้สอนเรา
we don't have to try so many things.
เราก็จะเห็นว่าจริงๆเราไม่จำเป็นต้องไปทดลองอันนั้นทดลองอันนี้อยู่บ่อยๆเพราะพระเจ้าสามารถที่จะนำเส้นทางของเราได้
God can direct our paths. Of course, even when we find our path,
ถึงแม้ว่าเราพบกับเส้นทางของเราแล้วก็ตาม
there's a process. We need to grow in it.
มันก็ยังมีกระบวนการที่เราจะต้องเจอด้วยคือเราก็ต้องค่อยๆโต ขึ้น
But what I'm saying is we don't have to be confused about which path to take.
แต่ความหมายของผมก็คือเราไม่จำเป็นต้องมีชีวิตอยู่ด้วยความสับสนว่าเอ๊ะจริงๆแล้วเราควรจะเดินทางไหน
Well, the scripture here clearly says God shall direct our paths.
เพราะพระคัมภีร์ตรงนี้พูดชัดเจนมากเลยว่าพระเจ้าจะเป็นผู้ที่นำทางเรา
Again, in the area of relationships too,
แล้วก็รวมไปถึงในด้านของความสัมพันธ์ด้วย
there's so many young people, so many people
ก็มีผู้คนมากมาย
have to try so many different romantic relationships to find the right one.
ก็พยายามที่จะคบกับคนนั้นคบกับคนนี้ดูซิว่าคนนี้จะเป็นคนที่ใช่สำหรับเราหรือเปล่า
Maybe that will work,
มันก็อาจจะได้ผลนะ
but you have to go through so many emotional ups and downs.
แต่มันก็จะต้องทำให้คุณเนี่ยเจอกับปัญหาทางด้านอารมณ์ด้านจิตใจความรู้สึก มากมาย
And you have to carry so much baggage in your heart,
แล้วมันก็จะกลายเป็นประสบการณ์ที่ไม่ดีที่คุณเองก็เหมือนจดจำเอาไว้เยอะแยะอะ
right? There is a better way.
จริงๆมันมีวิธีที่ดีกว่านั้น
So what we are saying is this, right?
สิ่งที่เราพูดตรงนี้ก็คือ
There is a human way
มันมีวิธีของมนุษย์
and there's a God's way.
แล้วก็มีวิธีของ พระเจ้า
And God's <laughs> way is always better, of course.
และยังไงวิธีของพระเจ้าก็ดีกว่าเสมอ เลย
So when we position ourselves,
เมื่อเราอยู่ในตำแหน่ง
He can direct our paths.
ที่ถูกต้องพระองค์ก็สามารถที่จะนำทางเรา ได้
And this really is my emphasis here.
แล้วตรงนี้คือสิ่งที่ผมตั้งใจอยากจะเน้น
This is where we need to renew our mind.
เป็นจุดที่เราควรจะเปลี่ยนความคิดของเราใหม่
Some people say, well, you have to be lost first.
บางคนบอกว่าเราก็อาจจะต้องหลงทางก่อนไหมล่ะ
<laughs> But that's not the best way.
มันก็ได้นะแต่มันไม่ใช่วิธีที่ดีที่สุดไง
You know, God has His word.
พระเจ้ามีถ้อยคำสอนเราไว้ละ
He has His Spirit in our lives,
พระองค์ก็ยังให้พระวิญญาณของพระองค์อยู่ในเราอีก
so we can know the path we need to take.
เพื่อที่เราสามารถจะรู้เส้นทางที่เราควรจะเดินไป
I know this is a hard truth to swallow for many of us,
ตรงนี้ก็เป็นความจริงที่หลายๆคนบางครั้งฉันก็ไม่อยากที่จะฟังไม่อยากที่จะแบบคิดตามนั้นเลยอะ
because we've been conditioned by the world's way of thinking about everything.
เพราะว่าความคิดของเรามันก็ถูกครอบงำหรือซึมซับไปด้วยสิ่งต่างๆของโลกมากมาย
But I'm showing you the better way, and not just for you, for me too.
แต่ตรงนี้ผมก็อยากจะเปิดเผยให้คุณได้เห็นถึงวิธีที่มันดีที่สุดมันดีกว่าซึ่งไม่ใช่แค่เฉพาะกับคุณนะมันก็รวมไปถึงผมด้วยแหละ
God has promised
พระเจ้าได้สัญญา แล้ว
He shall direct our paths.
ว่าพระองค์จะเป็นผู้ที่นำวิถีทางของเรา
And when God directs our paths,
แล้วคุณรู้ไหมเมื่อพระเจ้าเป็นผู้นำวิถีทางของเรานั้น
He doesn't do like this. Well, try this path, try that path, try this, try that.
คือพระองค์จะไม่ทำแบบนี้ว่าอ่ะก็ลองเส้นทางนี้ก่อนถ้าไม่ได้ผลเดี๋ยวเปลี่ยนมาเป็นเส้นทางนี้แล้วก็เอาลองอันนี้ลองอันนู้น ไม่ใช่
No, no, no. God knows the path,
พระเจ้ารู้เลยว่าเส้นทางไหน
and He wants to show us that path,
แล้วพระองค์เองก็อยากที่จะบอกให้เรารู้ถึงเส้นทางนั้นด้วย
see? And so there are some postures we need to take.
มันก็มีตำแหน่งที่เราจำเป็นต้องยึดเอาทุกวัน
And these two verses talks about this.
แล้วในข้อพระคัมภีร์2ข้อนี้ก็ได้พูดถึง
First, it says, trust in the Lord with all your heart.
อย่างแรกเลยเนี่ยได้บอกว่าจงวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้า
It's not just verbally saying, I trust the Lord,
มันไม่ใช่แค่การพูดด้วยปากอย่างเดียวว่าฉันวางใจพระเจ้า
right? And continue to live in our own ways.
แต่ในทางการดำเนินชีวิตคุณก็ยังทำตามใจตัวเอง
Trusting in the Lord means
การวางใจพระเจ้าหมายถึง
we trust His way.
เราก็ต้องวางใจทำตามวิธีของพระองค์ด้วย
You see, there's so many Christians that don't understand this.
มีคริสเตียนมากมายที่เขาไม่เข้าใจตรงนี้
They do things in their own ways,
วิธีการปฏิบัติเนี่ยเขาก็ทำตามใจตัว เอง
and then ask God to bless it.
แล้วเขาก็มาอธิษฐานขอให้พระเจ้าอวยพรวิธีของเขา
It doesn't work that way.
ซึ่งมันไม่มีทางจะได้ผล
Trusting in the Lord
การวางใจพระเจ้า
means we trust His way.
หมายถึงว่าเราต้องวางใจวิธีพระองค์ ด้วย
And it says, with all your heart.
แล้วในข้อนี้บอกว่าต้องด้วยสุดใจของเจ้า
We come, our heart is convinced.
เรามาถึงจุดที่เรามั่นใจ
You know what? God's way is the best way.
ว่าจริงวิธีพระเจ้านี่ดีที่สุดละ
There's no other better way.
มันไม่มีวิธีไหนที่ดีกว่านี้แหละ
God's way is it.
วิธีของพระเจ้านี่แหละดีที่สุดจริงๆเมื่อคุณมั่นใจแบบนั้น
When your heart is convinced, that's what it means to trust in the Lord.
นั่นแหละคือความหมายของการที่บอกว่าคุณเองวางใจพระเจ้า
So I hope that you will grow into a place
ผมก็หวังว่าคุณจะเติบโต ขึ้น
where you don't just say, I trust the Lord,
ที่คุณไม่ใช่แค่พูดแต่ปากอย่างเดียวว่าฉันวางใจพระเจ้า
but you truly trust the Lord.
แต่คุณดำเนินชีวิตตามวิถีทางของพระองค์นั่นคือการวางใจด้วยสุดใจ
If we're going to see God directing our paths,
ถ้าเราอยากจะเห็นพระเจ้าเป็นผู้นำทางเรา
we have to trust in the Lord with all our heart.
เราต้องวางใจพระเจ้าด้วยสุดใจของเรา
Then it says, lean not on your own understanding.
และในข้อนี้ก็ยังพูดต่อไปว่าอย่าพึ่งพาความรอบรู้หรือว่าความเข้าใจของตัวเอง
There's so many things we have come to understand about life.
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เรามีความเข้าใจเกี่ยวกับชีวิต
Some of the interpretations about life that we have right now.
มันก็เป็นการตีความหมายเกี่ยวกับชีวิตที่เราเนี่ยเหมือนกับเข้าใจเกิดขึ้นในหัวใจของเรา
Many times it's not founded in the truth of God's word.
แต่ว่าสิ่งต่างๆเหล่านั้นเนี่ยบางทีมันไม่ได้อยู่บนพื้นฐานความจริงของถ้อยคำก็ได้
I was studying the book of Genesis, particularly the first three chapters.
ผมเองก็ได้ศึกษาในหนังสือปฐมกาลโดยเฉพาะ3บทแรกเนี่ย
And I've read this many, many times over the last few years.
แล้วใน 2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมก็อ่านซ้ำแล้วซ้ำอีกเรียกว่าบ่อยมากเลย
But every time you learn something deeper.
แต่ทุกครั้งที่อ่านเนี่ยก็จะได้เรียนรู้ความหมายอะไรที่มันลึกซึ้งมากขึ้น
Now notice the two trees that were highlighted.
คุณเห็นไหมว่ามันมีต้นไม้2ต้นเนาะที่พระเจ้าเน้นให้เราเห็น
Right? The tree of life.
คือต้นไม้แห่ง ชีวิต
Well, the tree of life is Adam and Eve's connecting point to God.
ต้นไม้แห่งชีวิตก็ถือว่าเป็นจุดเชื่อมต่อการดำเนินชีวิตของอาดัมกับเอวาที่จะเชื่อมต่อกับชีวิตของพระเจ้า
They live by the power of God's life.
คือเขาดำเนินชีวิตด้วยพลังแห่งชีวิตของพระเจ้า
But then there's another tree God said to not eat off, remember?
แล้วก็มีต้นไม้อีกต้นหนึ่งที่พระเจ้าได้เอ่ยถึงแต่พระเจ้าบอกว่าห้ามกินผลจากต้นนี้จำได้ไหม
What is that tree called?
แล้วต้นไม้ต้นนั้นชื่อว่าอะไร
The tree of the knowledge of good and evil.
เป็นต้นไม้แห่งการรู้ดีรู้ชั่ว
Now notice it doesn't say
เห็นไหมในข้อนี้ไม่ได้บอกว่า
the tree of the knowledge of evil.
เป็นต้นไม้แห่งความรู้ชั่วอย่างเดียว
It says the knowledge of good and evil.
แต่บอกว่าเป็นต้นไม้แห่งการรู้ดีและรู้ชั่ว
What does it mean?
มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
Doesn't God want them to know what is good?
อ้าวพระเจ้าไม่อยากให้เขารู้เหรอว่าสิ่งที่ดีมันคืออะไร
What is God saying? Why did God tell them to refrain from eating of that tree?
แล้วมันหมายความว่าอย่างไรทำไมพระเจ้าถึงต้องห้ามเขาว่าอย่ากินผลจากต้นนั้นล่ะ
Well, the thing is this.
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ
God did not want them to live by the knowledge of good and evil.
พระเจ้าไม่ต้องการให้มนุษย์ดำเนินชีวิตด้วยความรู้ว่าอะไรดีและชั่ว
God does not want them to interpret on their own terms, independent of God, what is good, what is evil.
พระเจ้าไม่ต้องการให้เขาดำเนินชีวิตโดยไม่พึ่งพาพระองค์แล้วก็มาตีความหมายเองว่าอะไรคือสิ่งที่ดีและอะไรคือสิ่งที่ชั่ว
We are not designed to live by the knowledge of good.
เพราะว่าพระเจ้าก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะสร้างเรามาเพื่อจะดำเนินชีวิตด้วยความรู้ว่าอะไรดี
We are designed to live by the knowledge of God.
แต่พระเจ้าสร้างเรามาเพื่อเราจะดำเนินชีวิตด้วยความรู้ที่มาจากพระเจ้า
When I learned this, I mean, So much depth I saw.
เมื่อผมเรียนรู้ตรงนี้เนี่ยผมเห็นถึงความหมายที่มันลึกซึ้งมาก
Look at the world today.
ดูโลกของเราในทุกวันนี้สิ
Men interpreting on their own terms, based on their own understanding, what is good.
มนุษย์พยายามที่จะตีความหมายด้วยความรู้ด้วยความเข้าใจของตัวเองว่าอะไรเป็นสิ่งที่ดี
And that's a problem.
มันก็เลยทำให้เกิดปัญหาขึ้น
So God did not want them to live by knowledge
พระเจ้าไม่ต้องการให้เขาดำเนินชีวิตด้วยความ รู้
of good and evil,
เกี่ยวกับสิ่งที่ดีและสิ่งที่ ชั่ว
but by knowing God.
แต่พระเจ้าอยากให้มนุษย์ดำเนินชีวิตด้วยการรู้จักพระองค์
And so, here it says,
แล้วในข้อนี้บอกว่า
lean not on your own understanding.
อย่าพึ่งพาความเข้าใจของตัวเอง
It does not mean
ไม่ได้หมายความ ว่า
that God does not want us to live with our thinking, live with our mind.
พระเจ้าไม่ต้องการให้เราดำเนินชีวิตด้วยความคิดด้วยใช้สมองด้วยความเข้าใจของเรานะ
I mean, He gave us the capacity to think,
เพราะพระเจ้าเองก็ให้เราเนี่ยเป็นมนุษย์ที่มีศักยภาพในการคิด
right?
เป็นไง
But what he's saying is this.
แต่ความหมายของพระองค์ก็ คือ
If you understand things without knowing God,
แต่ถ้าคุณพยายามจะเข้าใจสิ่งต่างๆโดยที่ไม่รู้จักพระเจ้า
if you interpret things without knowing God,
และพยายามจะตีความหมายสิ่งต่างๆโดยที่ไม่รู้จักพระเจ้า
He cannot direct your paths.
พระองค์ก็ไม่สามารถจะนำทางคุณได้
There's such depth to these verses here.
มันก็มีความหมายที่ลึกซึ้งมากจากในข้อพระคัมภีร์ นี้
But we'll continue tomorrow.
แต่ว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเรียนกันต่อนะครับ
Let's pray.
ให้เราอธิษฐานด้วยกัน
Father, we do thank you for this brand new day.
พระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับวันใหม่ นี้
And we humble ourselves before you.
เราถ่อมใจลงต่อพระองค์
And we acknowledge that we cannot live life on our own.
เรายอมรับจริงๆว่าเราไม่สามารถดำเนินชีวิตด้วยตัวเองได้
We need you. We need your direction.
เราต้องการพระองค์เราต้องการการชี้นำจากพระองค์
And we thank you
และเราขอบคุณพระองค์ที่ในวัน
that today,
นี้
by your help,
ด้วยความช่วยเหลือของพระองค์
we will be where we need to be.
เราจะได้อยู่ในที่ที่เราควรจะอยู่
In Jesus' name,
ในพระนามพระเยซูเอเมน
amen. Well, God bless you. See you again.
ขอพระเจ้าอวยพรนะครับและพรุ่งนี้กลับมาพบกันใหม่